มาบอกดวงชาววันเสาร์ค่ะ สัปดาห์ที่ 3 ของเดือนพฤษภาคม 2565 ชาววันเสาร์สัปดาห์นี้คุณได้ไพ่ The Fool มนุษย์เจ้าสำราญสุขหรรษา ไพ่ชุดหลักหมายเลข0นะคะ ความหมายแบบทั่วไป บอกถึงช่วงชีวิตที่มีอิสระเสรีค่ะ ในทุกๆด้าน คุณจะไม่มีความวิตกกังวลอะไร คุณจะปล่อยกายและใจคุณ ออกท่องเที่ยวเดินทาง ออกผจญภัยในที่ที่ไม่คุ้นเคย เป็นช่วงที่คุณให้อิสระทั้งตัวและก็หัวใจของคุณ ฟังคำทำนายนะคะ เรื่องสุขภาพของชาววันเสาร์ ขอให้ระวังการหกล้ม อุบัติเหตุ เล็กๆน้อยๆ ตกจากที่สูง เกิดจากการไม่ระมัดระวัง เป็นช่วงที่คุณจะมีสมาธิสั้น หรือว่าคิดฟุ้งซ่าน คิดเรื่อยเปื่อย บางคนก็เหม่อลอยใจลอย คิดไปเรื่อยๆ ไม่มีจุดหมาย หรือว่าไม่มีระเบียบกฎเกณฑ์ ไม่มีแบบแผน คุณจะคิดตามที่คุณอยากคิด แล้วก็ทำให้อาจจะหกล้มเดินชน เพราะไม่ระวัง ไม่ค่อยมีสติมั่นคง ออกแนวใจลอย ซุกซนเหมือนเด็กๆ อยากลุกก็ลุก อยากเดินก็เดิน อย่างนี้นะคะ อาการ ส่วนการงานชาววันเสาร์โดยภาพรวม ในบางคนอาจเป็นช่วงหยุดพักงาน หรือออกไปพักผ่อน ไปเที่ยวช่วงวันหยุดลาหยุดลาพัก และก็บางคนอาจจะมีงานใหม่มาให้ทดลอง หรือมีคนมาชวน ชักชวนให้ไปทำงานด้วย เอาสิ่งที่น่าสนใจมาล่อ มาชวน คุณก็อาจจะเชื่อเขา เพราะไม่ได้คิดอะไรมากในช่วงนี้ แต่ว่าแม่หมออยากให้คุณหยุดคิดก่อนตลอดสัปดาห์นี้ อย่าเพิ่งรับปากหรือตัดสินใจนะคะ กลับมาคิดให้ดีก่อน งานเด่นในสัปดาห์จะเป็นงานเกี่ยวกับ งานศิลปิน งานด้านบันเทิง งานที่ต้องไปพบเจอผู้คนเยอะๆ ผู้คนหมู่มาก งานประชาสัมพันธ์ พิธีกร หรืองานเดินทางบ่อยๆ เป็นไกด์ งานทัวร์ งานขับรถ นักข่าว นักเขียนอย่างนี้นะคะ ดาราอย่างเงี้ย นักร้อง หรือว่า งานทัวร์ต่างๆ งานอีเวนต์ งานทดลองต่างๆ นักวิจัย นักวิทยาศาสตร์อย่างนี้ค่ะ ส่วนการเงินชาววันเสาร์ การเงินคล่องค่ะ คุณมีมาใช้ไปไม่ติดขัด เป็นช่วงใช้เงินแบบฟุ่มเฟือย สุรุ่ยสุร่าย อยากใช้ก็ใช้ ไม่ได้คิดมาก ใช้ตามความต้องการของคุณ ขอให้มีสติในการใช้เงินค่ะ ตลอดสัปดาห์ จะได้ไม่ต้องเหนื่อยใจ เพราะว่า เงินหมด <laughs> ไม่มีเงินอย่างนี้นะคะ ใช้เพลินไปหน่อย ส่วนความรักชาววันเสาร์ คนโสดคนม่าย จะออกแนวรักง่ายหน่ายเร็ว จะลุ่มหลงเห็นใคร เป็นที่ถูกใจคุณก็จะชอบเขารักเขา แต่ไม่นานก็จะเบื่อค่ะ เพราะใจลึกๆคุณยังต้องการอิสระ คุณไม่ต้องการ ผูกมัด ไม่ต้องการเป็นของใคร <laughs> ยังต้องการไปต่อ ทำนองนี้นะคะ ออกแนวคนเจ้าชู้ค่ะ ส่วนคนครองเรือน เป็นช่วงชวนกันออกเดินทางท่องเที่ยวไปเรื่อยๆ แบบไม่มีจุดหมาย หรือไม่มีแผนมาก่อนค่ะ ไปเรื่อยๆ อยากไปไหนก็แวะไป ออกไปนอกเมืองไปผจญภัย ร่วมกันสองคน เป็นชีวิตช่วงสบายๆ ไม่เครียดค่ะ ปล่อย ต่างคนต่างก็ให้อิสระ ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบไม่เข้มงวด ซึ่งกันและกันค่ะ ไปด้วยกันแบบเพื่อน มีความสุขตามประสา การไปเที่ยวนะคะ <laughs> แม่หมอก็จะมาบอกดวงทุกๆคนไปเรื่อยๆ ถ้ายังติดตามช่องแม่หมออยู่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแม่หมอด้วยนะคะ จะได้มาบอกดวง เพื่อให้ทุกคนได้รู้ได้ระวัง ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ คลิปหน้า